สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุรางคณาศรีสวัสดิ์คุณครูโรงเรียนสตรีศรีน่าน
ดิฉันนางสาวพรชนกสุทธหลวงครูโรงเรียนสา วันนี้เราสองคนอยู่กันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 จะนำพาทุกท่านมาเยี่ยมชมและรับทราบถึงกระบวนการทำงาน และการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ภายใต้การบริหารการจัดการศึกษาของท่านดรปัญญาหาญแก้วผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 มีเขตบริการครอบคลุมพื้นที่ 2 จังหวัด คือจังหวัดแพร่ มีโรงเรียนในสังกัด 16 โรงเรียน จังหวัดน่าน 30 โรงเรียน โดยแบ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ 3 โรงเรียน ขนาดใหญ่ 2 โรงเรียน ขนาดกลาง 10 โรงเรียน และขนาดเล็ก 31 โรงเรียนค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 37 ในฐานะหน่วยงาน บริหารจัดการ ประสานและส่งเสริม การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคำนึงถึงคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ ภายใต้วิสัยทัศน์ ขับเคลื่อนการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล สู่สังคมที่ยั่งยืน มีกระบวนการขับเคลื่อนในรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา Active Plus 37 Model เน้นการกระจายอำนาจ การบริหารจัดการการศึกษา ใช้หลักการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ ที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ตามค่านิยมองค์กร มุ่งมั่นพัฒนางาน บริการประทับใจ สุจริตโปร่งใส ประสานใจเป็นหนึ่งเดียว และวัฒนธรรมขององค์กร น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ
แน่นอนที่สุดค่ะ การบริหารการจัดการศึกษา เพื่อบรรลุผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์ ประการแรกย่อมเป็นปัจจัยของผู้นำองค์กร ดิฉันจะนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับท่านดรปัญญาหาญแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 ใน 3 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2530 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ จากสถาบันการศึกษาวิทยาลัยครู บ้านสมเด็จเจ้าพระยา ปีพุทธศักราช 2544 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ปีพุทธศักราช 2558 สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษาจากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล
ประวัติครอบครัว สมรสกับนางจุไรวรรณ หาแก้ว อาชีพรับราชการครู มีธิดาจำนวน2คนคือ นางสาวจุฑามณีหาแก้ว รับราชการครู และนางสาวมณฑานีหาแก้ว กำลังศึกษาเนติบัณฑิต เนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์
ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2530 ณ โรงเรียนบ้านจะเนียง สามัคคี อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2551 รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์ เขต 3 ปีพุทธศักราช 2561 รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31 ปีพุทธศักราช 2562 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 แพร่นาค ตลอดระยะเวลาในการรับราชการ ท่านดร.ปัญญาหาญแก้วได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ กฎหมาย ขนบธรรมเนียมและแบบแผนประเพณีอันดีงาม ปฏิบัติหน้าที่ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และวินัยข้าราชการ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาและหลักนิติธรรม ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากร ในปีพุทธศักราช 2558 ได้รับรางวัล
คุรุสดุดี
เป็นแบบอย่างที่ดีในการมุ่งประโยชน์ส่วนรวม มีจิตสาธารณะแบบอย่างในการพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการปฏิบัติงาน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนา ศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆ เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดขยายผลความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ในหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา
คุณครูพรชนกคะ เราเข้าไปดูกรอบภารกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 ด้านในกันนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ด้านการบริหารงานทั่วไป ดร.ปัญญาหาแก้ว มีนโยบายการจัดการองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดำเนินการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศอย่างมีระบบที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน อีกทั้งยังได้มีการพัฒนาบำรุงรักษาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้มีความสะอาด น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ
การพัฒนางานวิชาการ การนิเทศกำกับตรวจสอบติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ของคณะกรรมการติดตาม ประเมินผล และนิเทศการศึกษา มีการส่งเสริมการวิจัย และนำผลการวิจัยมาใช้ มีแผนการพัฒนางานวิชาการ เครือข่ายทางวิชาการ มีการส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง พร้อมรับประเมินคุณภาพภายนอก ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนานวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา
ด้านการบริหารงานบุคคล มีข้อมูลสารสนเทศด้านบุคลากรที่ถูกต้อง มีแผนอัตรากำลัง มีการสรรหาบรรจุแต่งตั้งบุคลากร ที่สอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษา มีกระบวนการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ และมีการติดตามประเมินผลการพัฒนาบุคลากร เสริมสร้างขวัญและกำลังใจ และยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรที่มีผลงานดีเด่น
ด้านการบริหารงบประมาณ มีแผนบริหารงบประมาณ มีการใช้เงินตามแผนงบประมาณ และมีระบบตรวจสอบภายในที่เข้มแข็ง มีระบบควบคุมทะเบียนทรัพย์สิน มีการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นไปตามระเบียบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ จากข้อมูลที่เกี่ยวกับท่านดร.ปัญญาหาญแก้ว ทั้งด้านการศึกษา ครอบครัว การรับราชการ ตลอดจนความรู้ความสามารถ นโยบาย และกระบวนการการบริหารการจัดการ ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จในด้านต่างๆ อย่างไรบ้างคะ คุณสุรางคณา
ค่ะ งานที่สำคัญและโดดเด่นในการบริหารจัดการการศึกษา มีรายละเอียดพอสังเขปดังต่อไปนี้ค่ะ
การพัฒนาคุณภาพในการบริหารและการจัดการศึกษา ผลการพัฒนาระบบราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 1. ผลการประเมิน KRS อยู่ในระดับมาตรฐานชั้นสูง 2. ผลการประเมิน ARS อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม 3. การประเมินการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2562 อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก มีผลการประเมินเฉลี่ยคะแนนสูงสุด อยู่ในลำดับที่ 4 จากเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั่วประเทศ ผลการทดสอบโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ติดท็อป 10 ระดับประเทศ 3 ปีซ้อน และในปีการศึกษา 2562 คะแนนรวมทุกวิชาผลการทดสอบโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อยู่ในลำดับที่ 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ของประเทศ
6 อยู่ในลำดับที่
ของประเทศ
6 ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยในทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศและระดับสพฐ.
สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 37 ได้รับการแนะนำ นิเทศ ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพ ตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 100% การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
นักเรียนในสังกัดได้เข้าสอบแข่งขันทางวิชาการนานาชาติ และผ่านเข้าสู่การสอบระดับประเทศเพิ่มขึ้นทุกปี สถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ และเป็นแบบอย่างได้ รางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ระดับชาติ นักเรียนในสังกัดได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับ 20 รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้รับ 20 รางวัล และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้รับ 22 รางวัล รวมทั้งสิ้น 62 รางวัล
โรงเรียนแม่จริม โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 37 ผ่านการประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก และขนาดกลาง ระดับประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของเขตพื้นที่การศึกษาในระดับ A เป็นลำดับที่ 37 ของประเทศ
ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสียไม่น้อยกว่า80%มีความพึงพอใจในภาพรวมระดับดีขึ้นไป
ด้านผลงานทางวิชาการ ดร.ปัญญาหาแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 37 ได้วางแผนการขับเคลื่อนและการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้สหวิทยาเขตเป็นฐาน 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านการส่งเสริมและสร้างโอกาสทางการศึกษา 2. ด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. ด้านการส่งเสริมประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยได้วางกรอบเป้าหมายของการพัฒนาอยู่ที่ คุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ
ท่านดร.ปัญญาหาแก้ว ได้ส่งเสริมสนับสนุนและให้โอกาสการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสังกัด ได้ใช้ศักยภาพของตนเองในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้การปฏิบัติงานสำเร็จตามวัตถุประสงค์
ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ท่านทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ มีความจริงจัง จริงใจ ท่านทำงานอย่างเป็นทีม ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขและประสบผลสำเร็จ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนในทุกๆด้าน
ท่านได้ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆโดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญท่านเป็นนักวิชาการนะครับในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะกำหนด มาตรฐานการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา โดยมอบนโยบายโดยเฉพาะ 11 นโยบาย 11 จุดเน้นนะครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 ได้ให้บริการแก่คณะครูเป็นอย่างดี โดยเฉพาะทางจังหวัดน่าน ได้มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงาน เพื่อความสะดวกในการติดต่อราชการของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของจังหวัดน่าน และยังมีการส่งเสริมให้กับคณะครู ได้มีการพัฒนานวัตกรรม เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
โรงเรียนของกระผมอยู่ค่อนข้างห่างไกล เดินทางค่อนข้างจะลำบาก แต่ท่านผอ.เขตก็ยังใส่ใจมาเยี่ยม มาดูแลช่วยเหลือพวกผม ให้ได้มีโอกาสเท่าเทียมโรงเรียนอื่นๆ และได้ทำกิจกรรมดีๆ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ท่านดร.ปัญญาหาแก้ว ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 37 ท่านมีความรู้ความสามารถขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้และนำพาองค์กรไปสู่ความสุข ดังคำที่ว่า
มุ่งมั่นพัฒนางาน
บริการประทับใจ
สุจริตโปร่งใส
ประสานใจเป็นหนึ่งเดียว
ให้มีความก้าวหน้า มั่นคง และยั่งยืนต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แช่มช้อยโซภา โวหา ได้เฉิบเลย งดงามเหลือเกินใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ยคนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามกูอายแต่กา หักนักหักลายมันไม่บโรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอยโอ้เจ้าหงฟ้าแก้วตาดุจพลอยบ่ฮือหลุดลอยใครเชยชม